สวัสดีค่ะ ผ่านไปอีกหนึ่งเดือนแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าสู่เดือนตุลาคมนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย อ่า ในช่วงของเดือนที่ผ่านมาแม่หมอก็รู้สึกว่า เอ่อ ได้เรียนรู้ในเรื่องของกายของใจตัวเอง เข้าไปลึกอีกขั้นหนึ่งเหมือนกันนะคะ ก็ไว้เดี๋ยวหมอแม่หมอจะค่อยๆมาเล่าให้ฟังเนาะ มันก็มีหลายเหตุการณ์ที่แม่หมอมีความรู้สึกว่าได้เรียนรู้ทางจิตวิญญาณแล้วก็ได้เรียนรู้แล้วก็ได้พัฒนาไปด้วยในระหว่างเดียวกันเนาะ แล้วแม่หมอก็รู้สึกว่ามัน เป็นสิ่งที่เราเคยได้ยินได้ฟังแล้ว มันก็เป็นเส้นทางที่ เอ่อ มันได้ เรา เราได้รู้กับตัวเองอะนะ อ่า แม่หมอก็ขอบคุณ ได้ขอบคุณหลาย ๆ ครั้งเลยกับการเรียนรู้ตรงนี้ การตื่นรู้ในตรงนี้นะคะ มาในเดือนตุลาคมนี้แม่หมอจะมีการเปลี่ยนชื่อคลิปนิดนึง เป็นเรื่องราวของพวกคุณนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ก็คือเป็นในช่วงณปัจจุบันของเดือนตุลาคม เดี๋ยวยังไงไปชมคลิปกันนะคะ แม่หมอจะใช้ไพ่สองสำรับนี้นะคะ Steampunk กับ Starseed Oracle นะคะ แล้วมาเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ มาดูในส่วนของชาวธาตุไฟกันก่อนเลยนะคะ ว่าได้ไพ่อะไรกันบ้าง ใบแรกนะคะ Page of Swords ใบที่สองคือ Knight of Wands สี่ สาม The World Six of Wands Two of Swords The Emperor Ten of Pentacles นะคะ Four of Cups Seven of Cups Wheel of Fortune The Strength King of Pentacles อ่ามาดูกันนะคะ อ่าพลังงานของคุณตอนนี้ คุณได้ The Emperor เป็นพลังงานที่ส่งผลในเรื่องราวของคุณ เอ่อ ไพ่ ไพ่ The Emperor เป็นไพ่ของผู้นำนะคะ มันเป็นช่วงที่คุณมีความมั่นคงในตัวเองมากๆ และความมั่นคงอันนี้เป็นความมั่นคงที่ มันเป็นความมั่นคงในแบบที่แบบไม่ต้องตัดสินอะไร แล้วก็ไม่ ไม่มีอะไรที่จะมาตัดสินตัวคุณด้วย เพราะว่าคุณคือตัวคุณมีความสามารถ แล้วก็ได้ฝึกตัวเองให้แข็งแกร่งอย่าง The Emperor เนี่ย คือใครก็ไม่สามารถที่จะแบบมาขัดแย้งหรือขัดแย้งในความเป็นตัวคุณนะคะ ได้เนาะ เพราะว่าคุณอยู่ในจุดที่เหนือกว่าทุกสิ่งในตอนนี้แล้ว อืม แล้วก็คุณได้ผสมผสานทุกประสบการณ์ในชีวิต จนมันแบบเป็นความสมดุลนะคะ ไม่ต้องตัดสิน แล้วก็มีความสมดุลในตัวคุณไปแล้วนะคะ อืม สิบเพนก่อนหน้านี้คุณได้สร้างครอบครัว หรือตัวคุณเองอาจจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ สม สมบูรณ์แข็งแรงอะ เป็นครอบครัวที่สามารถส่งต่อให้กับความมั่นคงให้กับลูกหลานได้ ถ้าพูดถึงการทำงานมันก็หมายถึงว่าคุณอยู่ในจุดที่เป็นผู้นำ มีบริวารที่สามารถที่จะส่งต่อความสำเร็จในหน้าที่การงานได้นะคะ อืม Wheel of Fortune เนี่ย มันหมายถึงการได้ผ่านประสบการณ์ขึ้นลงของชีวิตค่ะ เหมือนกงล้อที่หมุนน่ะ มันจะมีทั้งขึ้นและลง มันคือการที่คุณได้ผ่านประสบการณ์มากมาย ผ่านร้อนผ่านหนาว ทำให้คุณน่ะสามารถแข็งแกร่งนะ แล้วก็ Wheel of Fortune หมายถึงการเปลี่ยนแปลง การวนของวัฏจักรขึ้นลงที่คุณผ่านมาหมดแล้ว และการผ่านประสบการณ์เช่นนี้ มันผ่าน ผ่านมาจนคุณเองก็จำไม่ได้ว่าคุณน่ะทำอะไรไปบ้างนะ เออ เพราะว่าคุณก็ทำมามากมายเหลือเกิน อ่า Wheel of Fortune บางครั้งก็พูดถึงการงานที่เกี่ยวกับการเสี่ยงโชค การเล่นหุ้นเก็งกำไรอะไรเงี้ย การทำเกี่ยวกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์ก็ได้ด้วยนะคะ และนี่ก็คือเป็นสิ่งที่คุณ เป็นการงานบนโลกที่คุณแบบได้ ได้ทำมาหมดแล้วอะ ไม่ว่าคุณจะสร้างความเป็นปึกแผ่นให้กับครอบครัว หรือ อ่า ให้กับองค์กรหรือบริวารของคุณนะคะ อืม อืม มาต่อ อ่า Mood and Tone นะ ในช่วงเรื่องราวของคุณในช่วงเนี้ย มันจะเป็นไปในลักษณะที่ <coughs> คุณจะมีแรงบันดาลใจใหม่ๆค่ะ ด้วย Page of Swords มันเป็นแรงบันดาลใจที่อยู่ลึกๆ Knight of Wands คือการที่คุณมีความกระตือรือร้นน่ะ คุณอยากจะแสวงหาโอกาสใหม่ๆ ด้วยความรู้สึกสนุก และมีความเป็นกลางด้วย คือไม่ได้สนุกแบบเคร่งเครียดแล้วนะ มันจะเป็นความสนุก มันจะเป็นความสนุก แล้วก็อยากจะทำ โดยที่ไม่ต้องมีใครมาตัดสินกดดัน และตัวคุณก็ไม่ ไม่ได้กดดันตัวเองด้วย แม่หมอรู้สึกว่าเหตุการณ์มันจะคล้ายๆกับที่เขาเรียกว่า อ่า สภาวะของการ flow อะ หรือ flow state อะ มันคือการทำอะไรอย่างมีความสุข มีแรงบันดาลใจ แล้วคุณจะคลุกอยู่กับสิ่งนั้นได้นานมากๆ แล้วก็มีสมาธิโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ ความรู้ของคุณมันแข็งแกร่ง แล้วมันก็ทำงานได้ดี ทำงานได้จริง มันไม่ใช่ความรู้ที่มาจากตำราอย่างเดียว แต่มันเป็นความรู้ที่มาจากประสบการณ์ แล้วก็คุณก็ชอบที่จะลงมือทำนะคะ อืม King Pence มันไม่แน่นะว่างานการของคุณหรือภาระหน้าที่ต่อไปของคุณนะ มันอาจจะเป็นการสร้างแรง มันอาจจะเกี่ยวกับการสร้างแรงบันดาลใจนะ ในเรื่องของความสร้างความมั่นใจในเรื่องของการเงิน ความมั่นคงในชีวิตให้กับผู้คน คุณอาจเห็นคนที่เขามีความทุกข์ในเรื่องของการสร้างความมั่นคงให้ชีวิตอะ สิ่งที่คุณทำได้คือ Four of Cups คุณได้ผ่านประสบการณ์แล้ว มันล้นเหลือแล้วในความรู้สึกของคุณน่ะ คุณไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่านี้แล้วอะ คุณสามารถที่จะแบ่งปันให้กับคนอื่นได้ อืม คุณสามารถถ่ายทอดแล้วก็สอนเคล็ดลับในความสำเร็จเนี่ยที่คุณเคยได้ทำที่คุณเคยได้ประสบความสำเร็จกับ สร้างครอบครัวของคุณองค์กรของคุณเนี่ย ให้กับบุคคลอื่นๆที่เขายังยังไม่รู้ในเรื่องนี้นะคะสอนเคล็ดลับความสำเร็จต่างๆถ่ายทอดให้กับคนอื่นให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นได้ หก Wands หก Wands เป็นตัวแทนของ ตัวอย่างที่ดีการเป็นตัวอย่างที่ดีแล้ววันนี้คุณก็ได้เป็นแล้ว การเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับผู้คน เป็นเรื่องราวดีๆเป็นความสำเร็จที่มาจากการใช้ชีวิตจริงอะค่ะ หก Wands ในรูปนี้มันเป็นคนขี่ม้าทองคำ เพราะความที่เขาเป็นคนจริงอะในการใช้ชีวิตอะเขาเลยสามารถที่จะมาอยู่ตรงนี้ได้อะแล้วมันคู่ควรกับการที่เขา กับการที่เขา ควรจะเป็นคนที่เนี่ยมีคนมารายล้อมแล้วก็มีคน มาเฝ้าดูเขาอะมองว่าเขาเป็นไอดอลอืม ถึงบอกว่าคุณสามารถที่จะแบ่งปันสิ่งนี้ให้กับ ครอบครัว ลูกน้องเพื่อนร่วมงานหรือคนในสังคมได้นะ การงานของชาวธาตุไฟในช่วงนี้นะคะคุณจะมีความสมดุลขึ้นมากๆถ้าคุณทำงานหนักอยู่จะมีตัวช่วยเข้ามาไม่ว่าจะคนหรือเทคโนโลยีนะคะมาทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นหรือไม่คุณเองนั่นแหละที่จะทำให้ชีวิตคนอื่นดีขึ้นการงานหมายความถึงการงานที่ดีมากอยู่แล้วนะถึงช่วงเวลาที่คุณจะได้แสดงผลงานสู่สายตาของผู้คนแล้วก็บางทีก็อาจจะเป็นการไปดูงานเพิ่มเติมก็ได้นะคะ การเงินมีการบริหารและมี ความสมดุลที่ดีนะคะอาจจะมีคนมาให้ทุนให้บัตเจ็ตกับคุณในการทำโครงการต่างๆก็ได้นะคะความรักในคนที่มีคู่หรือคนคุยกันเนี่ยความรักอยู่ในจุดสมดุลแล้วก็มีความเบ่งบานมากๆในตอนนี้ทุกอย่างตอนนี้ถือว่าเป็นใจแล้วก็ทำให้ความรักสดชื่นนะคะก็สามารถทำให้คุณพัฒนาความรักได้ต่อไปเนาะในส่วนของคนโสดก็แน่นอนในเมื่อคุณเป็นคนที่ดีขึ้นคุณเป็นคนที่สุดยอด มันจะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนะคะให้คุณได้ได้รู้สึกแบบ มีความสุขแล้วก็ชุ่มชื่นใจนะคะ โอเค ก็ เดี๋ยวแม่หมอมา เปิด ไพ่ขอคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ คำแนะนำเพิ่มเติมสามใบนะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะคะ ในช่องแม่หมอนะ ค่ะ ใบแรกค่ะ The Golden Children Inner Sight Tenderness Innocence Rare Gift Rare Gift เออ ตัวตนภายในของคุณนะคะเด็กตัวน้อยๆในตัวของคุณน่ะเขาได้เติบโตละ ตอนนี้เขาเป็นเด็กที่มีความอ่อนโยนมีความสุขและเขาก็พร้อมที่จะใช้พรสวรรค์ในตัวเขาอะเหมือนกับ Page of Swords ตัวเนี้ยที่คุณใช้ ชีวิตตามสัญชาตญาณของคุณนะคะในการ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมละที่คุณจะนำ ความคิดสร้างสรรค์นำแรงปรารถนาลึกๆของคุณออกมาใช้นะคะ โอเคใบที่สองค่ะ Star Keeper Cosmic Ancestor See the light by staying ground อืม พูดถึง เหล่าบรรพบุรุษ ของพวกเราที่ อาจจะเคยมีชีวิตเมื่อยาวไกลมาแล้ว แล้วเขาก็เปรียบเทียบเหมือนกับแบบดวงดาวในในจักรวาลในท้องฟ้าเนี่ยค่ะ ที่มีมานานแล้วเปรียบเหมือนเป็นบรรพบุรุษของเราอะแล้วเขาก็แนะนำว่าให้เราเหมือนกับแบบ อยู่ติดกับพื้นดินอะสำนึกรู้คุณกับแผ่นดิน และสิ่งนี้มันจะเป็นการส่องแสงให้กับโลกนี้นะคะ เหมือน Emperor อะเขาจะเป็นคนที่ผ่านประสบการณ์มาเยอะแยะมากจนถึงวันที่เขาอยู่ในจุดสมดุลอะอยู่ในจุดสมดุลที่เขาไม่ต้องตัดสินอะไร แล้วเขาก็ไม่จำเป็นจะต้องถูกใครตัดสิน เพราะเขาแบบ ความสุขอะมันมันมันไม่ใช่แค่การแบบมีทรัพย์สินเงินทองภายนอก แต่มันคือการมีทรัพย์ภายในอะค่ะ และสองสิ่งนี้มันสามารถส่องแสงให้กับ ผู้คนอื่นๆต่อไปได้ อืม โอเค นี่คือใบที่สอง ใบที่สามนะคะ Your life is a canvas Artist manifestation creative accountability อืม ใบนี้แบบเหมาะกับ <laughs> The Emperor มาก เขาบอกว่าชีวิตของคุณน่ะ เหมือนกับผืนผ้าใบค่ะ ให้คุณน่ะเป็นดัง ให้คุณเป็นดัง artist ศิลปินที่วาดภาพชีวิตของคุณน่ะ การเป็น Emperor อะ ไม่ได้บ่งบอกว่าคุณอยู่ในฐานะที่สุขสบายอย่างเดียวนะ แต่มันหมายถึงว่าคุณเป็นผู้นำในชีวิตของตัวคุณเองอะ คุณได้ลุกลุกมาเป็นแบบคนสร้างสรรค์แล้วอะ สร้างสรรค์สิ่งต่างๆ โดยที่แบบไม่ ไม่โทษ กับโชคชะตาหรืออะไรใด ๆ แล้วอะ เพราะว่าทุกอย่างอะอยู่ในในกำมือคุณแล้วอะ คุณเป็นคนเสกสรรมันขึ้นมาเอง เพราะฉะนั้นให้สร้างชีวิตในแบบที่คุณต้องการ อืม และสิ่งเนี้ยมันจะมีความสุขแบบสุขล้นมากๆ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าคุณน่ะจะได้แบบแบ่งปันสิ่งเนี้ยกับคนอื่น มันเหลือล้นแล้วไง เป็นสี่ถ้วยที่แบบคุณจะได้แบ่งปันสิ่งนี้กับคนอื่นนะคะ โอเค ก็น่าจะ พอเพียงกับ ชาวธาตุไฟในในวันนี้แล้วนะคะ ก็แม่หมอก็ขอ ขอบคุณนะคะครูบาอาจารย์ค่ะ ที่ช่วยชี้แนะนำแนวทางให้กับชาวธาตุไฟในช่องนี้นะคะ ก็แม่หมอก็ขอขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะคะเพื่อนๆชาวธาตุไฟที่ได้รับชมแม่หมอมานะคะ แม่หมอก็ขอเป็นกำลังใจ แล้วก็ขออวยพรให้เพื่อนๆ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คิด สมหวังปรารถนาไปตลอดนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ